โรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสา อำเภอหนองไผ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เป็นโรงเรียนประถมขนาดกลาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสาม โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านเนินป่ากรอย ใช้ศาลาวัดท่าเสาเป็นที่เรียน ในวันเปิดเรียนมีนักเรียนชาย ห้าสิบ คน นักเรียนหญิง เจ็ดสิบ คน รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน มีนายสารี สิงห์นนท์ เป็นผู้รักษาราชการในตำแหน่งครูใหญ่ วันที่ เจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสาม ได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านท่าเสา ตามคำสั่งอำเภอวิเชียรบุรี และแต่งตั้งนายฉลาดจงใจมั่น เป็นครูใหญ่คนแรก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกจากทางราชการให้เป็นโรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสา ซึ่งใช้ชื่อนี้จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันโรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสา ตั้งอยู่เลขที่ สอง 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 หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบสี่ ตารางวา เขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ ห้า เจ็ด แปด และ สิบสอง โดยมีนางสาวรัตนาแก้วดวงศรี ดำรงตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสา การจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็นสองระดับได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษา มีการจัดประสบการณ์โดยส่งเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างครบถ้วน และเหมาะสมกับวัย กิจกรรมสอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่นและทักษะของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านกิจกรรมการทดลอง ภายใต้โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร ส่งเสริมพัฒนาวิธีการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพ เพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนโดยเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ และมีความรับผิดชอบ ผ่านนวัตกรรมจิตศึกษาและ พี บี แอล หรือ Problem Based Learning การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมาก ผลการสอบระดับชาติ อาร์ ที การอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และผลสอบ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพิ่มขึ้นอย่างน่าพึงพอใจ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตระหนักในคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพแข็งแรง มีความรู้และทักษะตามเกณฑ์มาตรฐาน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ ปรัชญาการจัดการศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสากำหนดไว้ว่า ปัญญาโลกะสมิปะชะโชโต หมายถึง ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก และมีคำขวัญโรงเรียนที่เป็นที่ยึดเป็นหลักชัยในการดำเนินงานคือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสาได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการ จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจ ของบุคลากรในโรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสา ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์ จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสา มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในหลากหลายกิจกรรมอาทิเช่น ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประเทศ จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ในระดับดีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ การประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด ประการ จากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ รางวัลโรงเรียนปลอดขยะระดับ Best Practice ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม การแข่งขันสเต็มจิตอาสาของนักเรียนช่วงชั้นที่สอง ที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสา โดยคว้ารางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง ในการแข่งขันนวัตกรรมสเต็มจิตอาสา ของนักเรียนระดับปฐมวัย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตจริงในชุมชน และเป็นการแสดงออกทางด้านศิลปวัฒนธรรมอย่างสวยงาม สามารถนำออกมาเผยแพร่สู่ชุมชน และหน่วยงานของราชการอื่น จนเป็นที่ยอมรับ สร้างชื่อเสียง และความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง การดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา คณะครูและนักเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสา ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ ก่อให้เกิดคุณค่าและประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป